สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อ พ้อกันอีกแล้ว กินคือเก่าล่ะพี่น้องจ้า อ่อมเนื้อ หืมข้าวห่างเบิด พัดลมเป่า พี่น้องไก่พี่น้องไก่มาเด้อจ้ะ ข้าวเต็มกล่องเต็มเต็บพี่น้องเอ้ย กินยามใดก็ติดมือเด้อ จากแนวได้ยายหนิงก็ได้ ใส่ บักกอ มีบักเขือคืน ผักชีต้นหอม ใบชะพู ยอดพริกพี่น้องเอ้ย ใส่อะไรยัง ตำตะไคร้ พริก หอมแดงกระเทียม มะเขือคืน มะกอกลงไป ปรุงเครื่องปรุงหยังแล้ว เนื้อนี่ทีหลังพี่น้องจ้ะ เอาแบบลวกๆนะ เอาแบบ เครื่องแล้วหมดแล้ว หั่นเนื้อไว้ เนื้อลงไปคน ปิ้นนะ พอเลย ลูกโดดหลายอยู่เดียว เนื้อติดมัน ไผบ่กินเนื้อ ไก่เป็นหมูเป็นปลาแล้วแต่พี่น้องจ้ะ นี่อ่อมใส่สารพัดผัก น้ำปลาร้า อาทิตย์นี้สามมื้อสี่มื้อ ตื่นเช้า กบเมืองเตี๋ย ของเทพเป็นว่าเล่น ออกไปแต่ตีห้า กลับมาก็สิประมาณบ่าย ลูกโดด กลับมาเฮ็ดงานต่อ ไปส่งยายหนิงขายของช่วงสามโมง เลิกงานสี่โมงครึ่ง ไปต่อบ้านนายอีกพี่น้องเด้อ ธุระหลาย หลายหลายหม้อง นอนก็บ่เป็นหลับเป็นตื่น <laughs> เอาสู้ไปเนาะ เวลาเร่งด่วน บ่ว่าไผหรอก เรียนรู้สู้ไป สู้งานสู้การ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บนำกัน มันจะมีความนัวของน้ำปลาแดก หวานบักกอ จ้าพี่น้องจ้า เพราะว่าเนื้อนี่ปรุงอหย่างเรียบร้อยแล้ว หั่นเตรียมไว้ เวลาเขาสิปรุง เขาลงไปแล้วก็พอเลยไหม ลวก คำใหญ่เลย อืม นัว ตักให้อันถ้วยหนึ่ง จักแซ่บบ่แซ่บ ใส่ยายหนิงแซ่บ ก็จ้อชิ้นน้อยๆนี่ล่ะพี่น้องจ้า คือเก่า หมุมเก่า เพิ่มเติมก็คือความแซ่บ ผักอีเลิศ ยอดพริก อันนี้ลูกโดดเด้อ เฮ็ดลองเบิ่งเด้อพี่น้องจ้ะ ง่ายๆ ใส่บักกอ บักเขือเกินก็หั่นลงไป ยายหนิงบ่เอาเม็ดมันออกเนี่ย ล้างหั่นใส่เลย ตัดคาว หวานกลับมา เพิ่นไปเอาของอยู่ชนกลับ เข้ามาในค่ายเพื่อ ได้ข้าวหลามมาฝาก แซ่บอยู่พี่น้อง ข้าวหลามข้าวกำ บักกอกับอัน บักเกลือเนี่ย มันสินัวแซ่บ หืนกับหวาน เข้ากัน ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าพี่น้องจ้า ขอบคุณพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศ คอยดูแลคอย support ยายหนิงทุกอย่าง ขอบคุณน้ำใจ <coughs> ทุกๆเดือน เพิ่นก็สิ ส่งเงินมาให้กินพี่น้องจ้า เพิ่นให้ก็เต็มใจรับ เป็นอย่างนี้เรื่อยมานะคะ ไปหาหมอซื้อของกินแหน่จั่งซี้แหล้ว น้ำใจของพี่น้อง เอฟ ซี กำลังใจสำคัญที่สุด พี่น้องจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับกำลังใจ สถานการณ์บ้านเมืองแบบเนี้ย ยอยันกันก็บ่ดีเด้เนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องว่า มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากัน บอกกันปรึกษากัน เขาคาปากอยู่เขาบอก แซ่บเนาะ เบอร์โทรอันพี่น้องขอมาก็ถึงใส่ใต้คลิปไว้ให้เด้อ โทรเรียนโทรคุย ให้กำลังใจกัน <coughs> สำหรับผู้อยากเป็นเพื่อนเป็นหมู่ก็แอดเฟซแอดไลน์พี่น้องจ้ะ เฟซกับภาษาอังกฤษ เค โอ บี เว้นวรรคแล้วก็ เค โอ บี กบๆมันน่ะ สำหรับพี่น้องขอเบอร์ ยายหนิงสิใส่ใต้คลิปไว้ให้ หอมผักชี อืม ยำถึงพริก ทั้งเผ็ดทั้งนัวบ่เนี่ย อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นทุกไลค์ พ้อกันคลิปใหม่ลาพี่ลาน้องเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ